ให้เสียงภาคโดย The Ron of the Ring เรียนพันตีกิวเบิร์ตวันนี้ฉันก็ยังคิดถึงคุณคุณอยู่เคียงข้างฉันและสอนฉันถึงวิธีการใช้ชีวิตแล้วก็ครั้งแรกของฉัน จากคนบึงของฉันฉันรักเธอฉันรักเธอคุณบอกกับฉันไว้แบบนั้นเขาตายแล้วเหรอฉันไม่เชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง ทั้งเธอและฉันสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างแต่ถึงที่สุดแล้วเขาก็ยังเป็นน้องชายของฉันนะนะ,ะลายมือนี่ยังไม่แน่ใจและฉันอาจจะจำผิดมีข่าวเกี่ยวกับพันุติ๊กิดบด๊ะ นายรู้ใช่ไหมว่าไวโอเลตยังมีชีวิตยอยูออออออ่แล้วทำไมนายไม่ไปหาเธอละ่ะคันตีคะชิมยันเจอคุณค่ะเขาตายแล้วกิวเบิร์ดมเกนวิเลียนะตายแล้วลับไปต่อ แอ่จริมาตย่จริงๆยนะริะนแ่ะริงๆแยจริงย่จินจริงๆแ่ย่คริย่งมีย่ิง่รงทแล่วริง่ริแย่ริงๆยิแย่จรย่ิงๆแริงๆแย่จริงๆ่จริงรงๆัย่อรูงแย่วริงแริงฉันรูงๆว่จรนงริ่ริยรงๆแ่วิง นี่คือจดหมายฉบับสุดท้ายที่ฉันจะเขียนถึงคุณไวโอเลดเอเวอร์การ์เดนผ้าจดหมายฉบับสุดท้าย